สวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนนะคะ มาพาขับรถไปในเมืองนะคะ <laughs> รถเก่าเด้อพี่น้องค่ะบ่ได้รถใหม่นะคะ <laughs> มีแต่ของเก่าๆ <laughs> บ่ได้มีหยังนะคะอ้ายมันแคบเกินไปนะคะ ไม่ได้หรูไม่ได้หลาเด้อพี่น้องเด้อ Pad Thai เป็นคนจังซี่นะ ไม่ได้ใช้อันหรูอันหลามากมายนะคะ เอ๊ะมีใครมาปรับนะคะ มาปรับ มาปรับไอ้กระจกนะคะหรือว่าต่ำบดจักนะคะพี่น้อง มาส้นนะ เพราะว่าอันรถ Pad Thai Pad Thai อันจอดไว้อยู่ข้างนอกนะพี่น้องเนาะ จอดไว้อยู่ข้างนอกนะคะบ่ได้มีอัน อันนั้นคือเพิ่นนะ ไม่ได้มีอ่ากระจกนะคะ กระจกอันติดนะพี่น้องว่ามันต่ำเกินไปนะ เดี๋ยวกันเด้อค่ะ Pad Thai ต้องปรับ ปรับกระจกก่อนนะคะ มันบ่ได้ใส่โดนนะพี่น้องเนาะ ปรับกระจกนะคะ <laughs> วันนี้เซ็กซี่หน่อยนะคะ มันร้อนค่ะ มันร้อนแห้งนะพี่น้องนะ ร้อนสุดๆจะต้องไปเติมน้ำมันเจ้าของนำนี่พี่น้อง เพราะน้ำมันไม่เยอะแต่ถ้าเกิดขับอยู่แถวนี้ได้นะคะ ของ Pad Thai อยู่นี่เพิ่นต้องเปิดไฟนะคะ เปิดไฟขับ <laughs> มามาพานางรถเที่ยว เอ้าลืม หมุนอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ได้แต่เห็นข้างๆก็พอได้ <laughs> ปรับกล้องไม่ได้นะคะ <laughs> ปรับไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อ่า โอเค โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ซื้ออันแนวตั้งกล้องมาใหม่พี่น้องเฮ็ดบ่เป็นหรอกค่ะ <laughs> แต่ก็อยากทำนะคะ ขอประทานโทษนะคะ ว้ายเพิ่นมีขับรถ รถจักรยานอีหลีพี่น้องค่ะ แล้ว Pad Thai จะไปไหนได้นะเนี่ย อ๋อเพิ่นก็ให้ไปอยู่ค่ะให้ไปอยู่ <laughs> เสียงดังกรี๊ดเลยนะคะ <laughs> เพิ่นกั้นค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีอันปั่นอันจักรยานค่ะ เดี๋ยวสิอันให้เบิ่งได้บ่ นะคะ ปั่นจักรยาน ให้เบิ่งเพิ่นหลายก็บ่ได้ดอกพี่น้องค่ะ แล้วมันสิเป็นอันปัญหานะคะเนาะ อย่าว่ากันนะคะ Pad Thai จะต้อง อ่าขับช้าๆนะคะ เพราะว่ามันต้องระวังนะคะ ต้องระวังนะจ๊ะ จักรยานหลายพี่น้องคะ โอ้ย กางฮ่มกางฮ่ม ว้าย จักสิเป็นหวัด จักสิร้อนพี่น้องเอ้ย บอกบ่ถูกนะคะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ จักรยานก็หลายนะคะ ระวังเด็กน้อยเด้อพี่น้อง พ่อลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นออกกำลังกาย มามื้อนี้พาขับรถนะคะ เข้าในเมืองนะ ไปซื้อบักถั่วไปซื้อบักเขือ จักว่าสิเฮ็ดกับข้าวอิหยังให้เพิ่นกินดีนะพี่น้อง เพราะว่า Pad Thai บ่รู้มันร้อนน่ะค่ะ เมื่อวานนี้ก็พากันกินแต่ขนมปังนะคะ มันร้อนแรง นี่แหละค่ะ Pad Thai ขับรถประจำนะคะ ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ ไปในเมือง รถจะสกปรกจักหน่อยนะคะ เพราะว่าจอดไว้บ่ได้ล้างบ่ได้หยังเนาะพี่น้อง แล้วก็อัน อันนั้นของ Pad Thai มันบ่มีอันแนวปิดนำนะคะ เพิ่นก็ให้แล่นแค่ห้าสิบนะคะพี่น้อง รถเพิ่นก็แล่นเร็วนะคะ Pad Thai บ่อยากแล่นเร็ว ขับได้แค่ห้าสิบนะคะ ถนนเส้นนี้ เพิ่นก็มีอยู่ค่ะ มีอัน อันแนวมาตั้งนะคะ แต่มันเป็นแค่ชั่วคราวไม่มี ไม่มีตั้งไว้ตลอดนะคะ อันจับความเร็วอะค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เพิ่นจะอีกแล้วหม้องนี้นะคะ จะตรงหนึ่งนะคะ เพิ่นให้หยุดแล้วนะคะ อ้าว เขาให้ไปอยู่ก็ยังหยุดอยู่พะยา เนี่ยค่ะ ไม่นานค่ะ ขับรถเข้าเมือง Pad Thai แต่มันจะโค้ง มันจะอ้อมแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดนะคะ แต่ถ้าเกิด อ่า ไปอันสายตรงนะคะย่างเอานะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นอย่างนะคะ สายตรงนะคะย่างเอามันจะบ่ไกล แต่ถ้าเกิดเรา อยู่แบบนี้มันจะไกลหน่อยนะคะ ไปมาพอมันอ้อมนะพี่น้องเนาะอ้อม อย่าเวียนหัวเด้อ Pad Thai ก็ขับไปจั่งซี้ล่ะลองเบิ่งนะคะ ถ้าไม่ดีก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ลงนะพี่น้องเนาะ บ่ได้อันสวยงามอิหยังก็จะบ่ลงให้พี่ให้น้องเวียนหัวนะพี่น้อง <laughs> บ่เด้อบ่เด้อขับรถนั่งนำกันเด้อเนี่ยเห็นบ่หกนาทีก็ฮอดแล้วค่ะ มันบ่ได้มันบ่ได้ไกลนะ ถ้าเดินก็ประมาณยี่สิบนาทีฝรั่งนะแต่ Pad Thai ก็ย่างเล่นย่างหัวไปเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ย่าง คักปานนั้นนะคะ มา ไปเห็นทะเบียนเขาหลายนะคะมันสิยากพี่น้อง เห็นอัน Pad Thai นี่ล่ะจั่งบ่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ดู Pad Thai ไปนะคะไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะเพราะไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่มีลิขสิทธิ์ให้ติดนะจ๊ะ <laughs> ปรับสักหน่อยนะคะ <laughs> ให้เห็นหน้างามๆพอแล้วบ่ได้ธรรมดาได้ Pad Thai ก็ได้ นะคะ เนี่ยค่ะเขาล้อมแบบเนี้ยเราไปไม่ได้นะคะเราก็ต้องอ้อมไปนะคะ แล้วก็เราก็จะไป park นะคะไปจอดอยู่ที่ ไอซี่ park นะคะพี่น้องเขาเอิ่นหม่องจอดรถเป็น park house นะคะ เป็นอันเป็นบ้านจอดรถนะคะ เห็นบ่ล่ะพญาสิออกมานั่นเอ้ยพุ่น แม่นเป็นคัก สิดาเอ้ย ต้องไปจอดในอ่าไอ้นั่นนะพี่น้องใน park house เนาะพี่น้อง บ่อยากจอดข้างนอกมันร้อนพี่น้องคะ ร้อนมากนะคะไปจอด park house มันก็ราคาแพงแค่ห้าสิบสตางค์เนาะ Pad Thai บ่อยู่โดนหรอกค่ะ อยู่แป๊บเดียวนะคะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ Pad Thai ในสวีสวัสดีค่ะ จะรับบัตรแล้วนะคะ